มาแล้วนะครับมาทุกอย่างนะครับมาทุกอย่างแล้วนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี สวัสดีค่ะอาจารย์แชร์ค่ะขอบคุณมากนะครับสวัสดีเจ็ดร้อยท่านด้วยนะครับวันนี้คนน่าจะติดภารกิจกันเยอะนะครับเนื่องจากเป็นเทศกาลนะครับช่วงปีใหม่นะครับหน้าญาติพี่น้องก็น่าจะกลับมาเยอะนะครับวันนี้คนดูเราก็จะไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ผมก็จะรีบให้นะครับเพราะทุกท่านจะได้ไปฉลองกันนะครับ อยู่กับญาติพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่แล้วนะครับทุกท่านสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์มิจูสุดหล่อสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้งแปดร้อยคนด้วยนะครับวันนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับชุดสรุปนะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะให้ทั้งหมดหกหางแล้วก็จะเน้นให้สองตัวนะครับส่วนเลขลับนะครับเลขออมสินนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับจะให้ทั้งหมดสี่หางเหมือนเดิม นะฮะสวัสดีเก้าร้อยคนด้วยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีครับคุณนำโชคนะครับสวัสดีคุณบัวเงินนะครับสวัสดีคุณทองใบนะครับ ผมผมจะอ่านคอมเมนต์ถ้าผมอ่านทันนะฮะ <coughs> ถ้าผมอ่านทันนะครับสวัสดีครับคุณบุตรสบานะครับแชร์และค่ะขอบคุณมากนะครับน่ารักมากสวัสดี หนึ่งพัน คนด้วยนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับเพจหมอเดามิจูนะครับจะมาให้แนวทางนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะฮะสำหรับรัฐบาลไทยของเรานะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแชร์แล้วค่ะนะครับขอบคุณมากน่ารักมากนะครับอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งแชร์ลงอ่าหน้า Facebook นะครับไม่ต้องกลัวมันจะลบ Facebook นะครับเพราะว่าผมจะลบให้แน่นอนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะลบ Facebook นะนะครับเพราะว่าผมจะลบไลฟ์ทิ้งให้นะครับผมจะให้เฉพาะคนที่ดูไลฟ์เท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้วางไว้ที่ไหนสักที่นะครับผมจะให้เฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดเท่านั้น นะฮะผมจะให้เฉพาะทุกท่านเนี่ยโชคดีนะครับสำหรับใครที่อยู่ในไลฟ์สดของผมนะครับโชคดีนะครับแชร์นะครับปังๆครับอาจารย์ขอบคุณมากครับคุณพิธิวัฒน์นะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับคุณกุ๊กไก่นะครับงวดนี้ปังๆค่ะนะครับขอให้มานะครับขอให้มานะครับสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับ <coughs> นะครับไปกันเลยนะนะครับสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดีให้ยังคะให้ไปแล้วนะครับ งวดนี้ขอปังสามตัวนะครับได้เลยนะครับวันงวดนี้ขอให้มาสามตัวนะครับ งวดนี้ขอให้มาสามตัวใครมาใหม่ให้คอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะนะครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับว่าใครมาใหม่นะครับผมจะได้อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจถูกต้องนะครับไม่ใช่เอาเข้ามาแล้วมาเอาเลขเลยนะครับอ่ะตัวแรกนะครับที่ผมจะให้นะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งสี่นะครับ งวดนี้ผมจะให้เน้นไปที่รูดวิ่งหนึ่งนะนะครับ ผมจะไม่เขียนลงในใบนะครับผมจะประกาศนะตรงนี้เลยว่ารูดวิ่งนะครับเน้นหนึ่งนะครับ นะฟันหนึ่งตัวเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เขียนตรงไหนดีนะครับอ่ะถือว่าทุกท่านเข้าใจแล้วกันผมรูดวิ่งฟันหนึ่งตัวเดียว นะครับ ฟันหนึ่งตัวเดียวนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับขอห้าร้อยแชร์พอวันนี้นะครับ ขอห้าร้อยแชร์พอนะครับหนึ่งสี่นะครับแล้วก็นะครับ หนึ่งศูนย์นะฮะ <coughs> ผมจะเน้นไปที่หนึ่งนะครับสวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนด้วยนะครับขอให้แบ่งปังข่าวงวดนี้นะครับขอให้มานะครับมาใหม่ค่ะนะครับใครที่มาใหม่นะครับอย่าลืมกดแชร์หนึ่งแชร์ก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์หนึ่งแชร์ก่อน นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มยังไงคะกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับสำหรับใครที่มาใหม่นะครับคุณวรรณาบอกพร้อมรวยค่ะนะครับขอให้มานะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับสำหรับใครที่มาใหม่และยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับเพราะว่าผมจะเปิดให้เข้ากลุ่มเฉพาะตอนที่ผมไลฟ์เท่านั้นนะครับกลุ่มผมเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับไม่มีอยากเข้านะครับแต่ว่า เราให้เข้าฟรีนะครับผมไม่เคยเก็บเงินเลยนะครับ เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ฟรีนะนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยวันนี้คนค่อนข้างน่าจะไลฟ์สดเยอะนะครับแล้วก็คนน่าจะติดภารกิจกันเยอะนะครับมีค่ะหนึ่งสี่นะครับแสดงว่ามีคนชอบหนึ่งสี่เหมือนผมเลยนะครับตัวต่อไปนะครับ ผมจะเน้นที่หนึ่งเป็นหลักเลยนะครับ <coughs> งวดนี้รูดวิ่งหนึ่งนะครับ <coughs> สวัสดีค่ะมาใหม่ค่ะนะครับ สวัสดีด้วยนะครับครับขอคนละหนึ่งแชร์พอนะครับไม่ต้องแชร์เยอะนะฮะขอคนละหนึ่งแชร์พอนะครับมีห้าศูนย์นะครับแสดงว่าคนชอบเลขชุดสรุปชุดนี้อยู่นะนะครับตัวต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ผมจะรีบให้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวทุกท่านจะได้ไปพักผ่อนกันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงพักผ่อนกันอยู่นะช่วงนี้นะครับ เก้าศูนย์นะครับ ซื้อหนึ่งห้าไว้นะครับก็ เลขลับค่ะเดี๋ยวเลขลับเดี๋ยวผมมาให้นะครับคุณระดาวันนะครับเดี๋ยวผมมาให้นะครับเลขฝันสองห้าศูนย์นะครับเข้าแล้วค่ะนะครับไม่ได้แล้ววันที่เท่าไหร่นะครับผมให้ไปนานมากแล้วนะครับ สวัสดีค่ะกดลิงก์ไม่ได้ค่ะกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้กดได้นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้เหลือสองหางนะครับสำหรับชุดสามตัวผมเน้นนะครับ หนึ่งสี่นะนะครับ นี่เลยนะครับ ผมให้เน้นที่รูดวิ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะเน้นที่ หนึ่งเป็นหลักเลยนะงวดนี้นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ นะใครอยากได้เลขลับนะครับเลขลับเนี่ยเป็นเลขวงในเขาบอกมานะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวให้แคปก่อนนะครับใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมที นะฮะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับ สวัสดีค่ะแชร์แล้วครับนะครับใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีเดี๋ยวผมจะเขียนเลขลับให้นะครับ ได้ลอตเตอรี่สี่หนึ่งสี่จ้านะครับยินดีด้วยนะครับคุณถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ <laughs> นะฮะสี่หนึ่งสี่เนี่ยผมบอกเลยนะครับเป็นเลขที่ชอบมากนะฮะ ติดหนึ่งหกทั้งสามชุดเลยค่ะนะครับ สวัสดีค่ะมาใหม่ค่ะกดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ คนกดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะฮะ ได้หนึ่งห้าหนึ่งมาห้าใบนะครับหนึ่งห้ามาห้าใบนะครับงวดนี้ขอให้ปังอีกนะครับปังแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเลขลับนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมหน่อยนะนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับเลขลับนะครับงวดนี้นะครับ สำหรับใครที่ติดตามผมมานานนะครับจะทราบดีอยู่แล้วนะนะครับสำหรับเลขลับเลขมหาเฮงนะครับเลขมงคล นะครับเลขลับเลขมหาเฮงเลขมงคลนะครับ บอกเลยว่าออมสินเรามีไหมเห็นเกือบทุกงวดนะครับ สำหรับใครที่ตามออมสินนะนะครับ เลขลับเลขมหาเฮงเลขมงคลนะครับงวดนี้มีไหมเห็นแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยนะครับ เลขลับเลขมหาเฮงเลขมงคลนะครับสำหรับใครที่ตามออมสินรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นเลขวงในนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเลขลับเลขมงคลนะครับ อ่ะเขียนไว้ให้เลยนะครับ ปากกาผมเริ่มไม่ออกแล้วนะครับ <laughs> เพิ่งซื้อมานะครับ จะไม่ออกอีกแล้วนะครับอ่ะเลขลับนะครับ สี่หนึ่งสี่ขอให้ออกตัวนี้ค่ะนะครับขอให้มานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ <coughs> เลขลับตัวแรกนะครับ เลขลับตัวแรกนะครับที่เขาให้มานะครับ เก้าสี่นะครับ นะ สวัสดีค่ะมาใหม่ค่ะกดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ สวัสดีค่ะนะครับสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งสี่จัดมาแล้วค่ะนะครับ ขอดู นะตัวแรกนะครับมีตรงใจใครไหมเนาะนะครับตัวต่อไปนะครับ เก้าหกนะครับ นะตัวต่อไปนะครับ ห้าสามนะครับ เขาให้มาแบบนี้นะนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกท่านนะครับ มาใหม่ค่ะนะครับ เข้ากลุ่มแล้วค่ะนะครับยินดีด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ากลุ่มทันนะครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะนะครับเผื่อใครนะครับที่ นะครับไม่อยากพลาดนะครับเวลาผมไลฟ์สดรอบหน้านะนะครับ อันนี้ออมสินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะนะครับออมสินตามได้รัฐบาลตามได้นะครับเลขชุดเดียวนะครับตามนี้นะครับ อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับ ปากกาอาจารย์เสียงมันเสียวฟันน่าดูนะอาจารย์จริงครับ จริงนะครับ <laughs> สวัสดีค่ะนะครับ ตามนี้นะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับเก้าสี่อันค่ะนะครับผมก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเลขลับขอให้มาแบบนี้นะครับผมก็เลยต้องให้แบบนี้นะครับ คือจริงๆผมไม่อยาก มาไม่ทันค่ะนะครับ